เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้กับช่อง YouTube Kaow Rider Photo นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ BMW S1000rr นะครับ เป็นสี Tricolor แล้วก็มาแล้วเป็นสีส้มนะฮะไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยฮะ โอเคครับ เริ่มจากชุดบนเลยฮะ เอาเป็นอะไรดี
ชุดบนอ่ะบนสุดเลย ชิล Magical นะครับ แล้วก็มีอุดกระจก RR ตรงรุ่นนะครับ ไล่ไล่ไล่มาเอาอุปกรณ์ก่อนนะ ส่วนเรื่องของสีเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถัดมาก็จะเป็นก้านกระปุกนะครับ ตัวนี้เป็นของ Alpha แล้วก็เบรก Brembo นะครับ แล้วก็ก้านคลัตช์ Brembo
เป็นโบ
ใช่ ชุดบนก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนไล่ลงมาชุดหน้าด้านล่าง ยังใช้เป็นของเดิมอยู่นะครับ
นี่ฮะ
เป็น Brembo เดิมติดโรงงานมา
สีทองซะด้วย
ไล่มาโซนกลาง เราก็จะเห็นความเป็นคาร์บอนนะครับ ตรงนี้เป็น pure carbon ครอบเฟรม แล้วก็การแข้งนะครับ เป็น GB Racing ครับ
จิ
ไล่มาด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นเกียร์โยงนะครับของ RSV Racing ตรงนี้ก็ปรับระดับได้ แล้วก็ตกแต่งการบังก็เป็นคาร์บอนแท้นะครับ
pure carbon เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
quickshift นี่แต่งหรือเปล่าฮะ
Quick Shift จะเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ตรงรุ่นโรงงาน
ไปต่อ
โช้คก็ยังเป็น standard โรงงานอยู่
เป็น Öhlins
ครับ โฮลิ
สีแดง
ใช่ไหมโรงงานเป็นเรือนให้เลยใช่ไหมครับ
นี่นะ Öhlins นะฮะ
ครับแล้ว
โอเค
ไล่มาส่วนชุดหลัง โซ่ก็จะเป็น RK สเตอร์ RK ครับ
สวยมาก
ตรงนี้ก็อัปเกรดเบา น้ำหนักเบาขึ้นครับ ไล่มาฝั่งนี้ทีเด็ดก็จะเป็น AR นะครับ GP1R
Austin Racing อันนี้เป็น full เลยหรือเปล่าฮะ
ตัวนี้เป็นสลิปไทเทครับ
Slip สวยมากนะ โอเค
แล้วก็ ฝั่งขวาก็จะมี การ์ดแข้ง GB เหมือนเดิมอ๋อมี กันล้มตัวนี้เป็น ต่อมาจะเป็นตัวกันล้มนะครับจะเป็นกันล้มโมทีฟ น่าจะได้มีการใช้งานมา
ดูจากรอย
<laughs> นะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวแต่ง อ๋อลืมตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าการเกี่ยว นะครับ ใครมาเกี่ยวกันแบบว่า ไปสะกิดเบรกมือนะครับ แล้วก็ ไฮไลท์สำคัญเลยเดิมทีคันนี้มันเป็น tricolor แล้วก็เอามา wrap สติกเกอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับทุกชิ้นเลย ตั้งแต่บังโคลนหน้า ชุดหัว fairing ข้างซ้ายขวา ถังน้ำมัน ด้านท้ายนะครับ ก็
ถูก
ปรับโฉมสีนะครับโดย MTD Racing ตัวนี้ก็จะจัดการเรื่องงาน wrap ทั้งหมด นะครับพร้อมการรับประกัน
นะฮะ
ให้ด้วย
สอบถามแล้วครับถ้าแบบว่าเราจะส่งไปแรปนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ละ
ถ้าอย่างคันนี้ครับพร้อมกับ ดีไซน์ลายเลยนะครับอันนี้ผมมีโปรโมชั่นก็คือ wrap สติกเกอร์บวกออกแบบลายนะครับจะอยู่ที่ ประมาณ10,000 กว่าบาท
อืมถือว่าถูกมากเลยฮะ
ครับ10,000 กว่าบาท ทั้งนั้นทั้งนี้มันกว่าได้ยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะจบที่ลายแบบไหน นะครับอาจจะเป็นลายมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะข้ามไปที่ 20,000 ก็แล้วแต่
อืม
นะครับสติกเกอร์เกรดพวกนี้ครับเวลาเรา เบื่อแล้วนะครับเราก็สามารถลอกออกได้โดยที่มันไม่มีคราบกาว แต่โดยส่วนใหญ่แนะนำก่อนเลยตัวเนี้ยสติกเกอร์พวกเนี้ย จะแนะนำให้ใช้สัก2 ปีแล้วก็
ถูกลอก
ถอดออก นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันมีกาวมันมีเรื่องของอายุการใช้งานครับ ก็ให้แกะออก นะครับ
โอเค
ถ้าจะทำใหม่ก็ค่อยว่ากัน
สุดยอด
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกัดสีเดิม
โอเค เดี๋ยวพา
คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
ถือว่าเป็นฉลามสีส้มที่ดุมากเลยฮะ
ใช่น่าจะคันเดียวในภาคเหนือมั้ง ไม่มีใครทำแล้วล่ะ
สีดุแบบนี้ สวยมากเลย เดี๋ยวพาชมรอบคันอีกครั้งนะครับ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the Like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along.
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามช่องนะครับ Kaow Rider Photo นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ